เฮากะแล่นรถมาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่านะครับก็มาฮอด ไพศาลีนะครับผม วัดหลวงพ่อดำนะครับผม บ้านนี้พวกผมมาติด2คันนี้แล้วนะครับอันนี้ก็ นะครับ แล่นรถอีกคันหนึ่งนะครับลงมานะครับจากโคราชเลยนะครับผมเพราะว่าผมเอามาบ่เบิด ที่แรกว่าสิเอามา5นะครับก็เลยเอามา4นะครับคันนี้ก็แล่นน้ำก้นมาถึงพร้อมๆกันเลยนะครับ ลัดกันอยู่นี่นะครับวัดหลวงพ่อดำนะครับผม นะครับ วัดหลวงพ่อดำไปวัดยังไง ห้วยทะเลป่ะพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นปิกอัพมาอีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่งแล่นมาลัดกัน นะครับบ่ พอระยะทางก็บ่แตกต่างกันนะครับพอผมลงมาจากแม่เปิ้นมันก็170กิโลนะครับมาจากบ้านผมก็ใช้เวลาสูสีกันนะครับ มันลัดกันพอดีมาฮอดซ้ำกันเลยนะครับ เป็นฟอร์ดนะครับแล้วตัวนี้ หัวน้อยหัวใหญ่ตัว เบอร์24นะครับ หัวใหญ่ ครับเดี๋ยวโซ่คล้องก็ได้ นั่นแหละ ดึงไว้เลยไอ้ไม่ต้องเอาลงเด้อ นะครับตัวนี้ แบบประหยัดนะครับฟอร์ดนะครับยกดีขึ้นกันนะครับฟอร์ด ตัวนี้ ไปเอาลงเลยเอาลงเลย นะครับ นี่ยังอ่ะ ว่า พอดีละ ตั้งขึ้นนี่ปั๊บ นะครับตัวนี้กระบอกไปดันนะครับกระบอกมันใหญ่มันยกนิ่มอยู่แล้วนะครับพวกฟอร์ดพวกยัง นะครับ เอาพี่น้องจังติดตามชมคันที่4กันต่อเลยนะครับฮอดบ้านบ่น่าจะต่ำกว่า3 ทุ่มนะมึงทง <laughs> มื้อนี้ นะครับเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวใส่แบตใส่ยังกะ เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งนะครับตัวนี้เอากระบอกไปดันนะครับเด้อ นั่นละตามนั้นละ นะเอาบอกไปดันนะครับคันที่2นะครับผม อยู่ในบ้านในวัดหลวงพ่อดำบ้านยังก็ห้วยทะเลบอกยังก็ บ้านยังอันไอ้ บ้านนี้นะบ้านห้วยทะเลบ่
บ้านโคกเดือ
บ้านโคกเดือโอ้ยจับบ้านกับบ่ได้จักเทีย วัดบ้านยังกันวัดบ้านโคกเดือบ่ ครับ วัดหลวงพ่อดำดิ โอ้วัดสะทะเลโอ้ วัดซับบัว นะครับตัวนี้ก็เอาง่ายๆพี่น้องราคาบ่แพงนะครับบ้านๆก็บอกมันใหญ่ยกดีอยู่แล้วนะครับฟอร์ด นะครับ ฮ้อนพี่น้อง นะครับเพิ่นก็ติด2คันนะพี่น้องคันสั่งให้กันนะครับไอ้เรา ยืนค้ำแอลล็อกจอกอยู่บนครับบ่ทันใส่งานอยู่เรือออกหรอ สั่งปีกายบ่ได้ใส่นะครับปีนี้ยกแท้ว่า กู้มันเสร็จจังสั่งเนาะมันก็บ่ได้ใส่แล้ว นะครับอาสดชื่น
ผมจะมาสองนะเพราะว่าเจ้าหนึ่งอยู่หนองบัว
นะครับ
แต่น้อง
กะภารกิจรอบนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ภารกิจสายเหนือนะครับผม ไล่จากชาตการนะครับ จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็มาที่ลานกระบือนะครับกำแพงเพชร ออกจากกำแพงเพชรกับมานครสวรรค์ อยู่ที่แม่เปิลนะครับออกจากแม่เปิลก็ลงมา ไพศาลีต่อนะครับ4คันนะครับผม ไกลเติบพี่น้องเด้อรอบนี้ มาเตอหวานนี่ เหตุงานประมาณ4 ทุ่มกว่านะครับเกือบ5 ทุ่ม มานอนอยู่ไอ้แถวๆ แม่วงนะครับประมาณตี 1นะครับเมื่อวานนี่ แล้วก็เดินทางมาแม่เปิ้ลอีกประมาณ50 โล แล้วก็เดินทางมาไพศาลีอีกเกือบ4 โล4 ชั่วโมงหมดแล้วครับไกลเด้แต่ละหมอง เมื่อยอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็นะครับ FC ทุกท่านเพิ่งกับฟ้าวเนาะก็เช็ดจังไหนได้ เป็นหน้าที่นะครับและความรับผิดชอบของทีมงานเรานะครับ เขาก็มาฮอดมาถึง FC ทุกท่านทุกคนคือเก่าแหละพี่น้องเด้อถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยนะครับแต่ว่าก็ต้องมาเก่าเพราะว่า FC เขาไว้ใจเชื่อใจกันนะครับ งานมีปัญหาหม่องใดนะครับเขาก็แก้ไขนะครับ ซอยกันไปนะครับผม นะครับเพราะว่าเขามีรับประกันอยู่แล้วนะครับผม นะครับอันใดมันจุดบกพร่องกะทีมงานเขากะนะครับขอตรวจขออภัยแล้วก็ที่พยายามแก้ไขและปรับปรุงนะครับให้ดีที่ขึ้นให้ดีขึ้นนะครับผม นะครับกะพัฒนาผลงานของเขาขึ้นเรื่อยๆนะครับที่สำคัญนะครับบริการติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทั่วประเทศบ่ว่าจะเป็นขีบน้ำหยกหมกน้ำมันแต่ว่า ถ้ารถน้อยหลายผมก็บ่ติดให้ได้ครับเด้อ นะครับตัวนี้ก็นะครับเป็นคันที่2ของหมู่บ้านนะครับวัดหลวงพ่อดำนะครับผม นะครับ บ้านสระทะเลนะครับผม นะครับสวยๆนะครับ เอาละ ตัวนี้เพิ่นเอาแบบธรรมดานะครับบ่เอาพิเศษนะครับ นะครับแนวยกมันแนวขีบอ้อยนะครับตั้งได้นะครับสำหรับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับรับติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับผม มื้อนี้ก็น่าจะฮอดบ้านประมาณจัก2 ทุ่มน่าจะฮอดอยู่นะครับแล่นรถมาจากชั่วโมงลุงช้างมานี่3 ชั่วโมงฮอดปะ
ผมมา 10:30
ฮอดพี่ <laughs> 4 ชั่วโมง ตีไป4 ชั่วโมงกว่านะครับ มื้ออื่นนะครับขึ้นของยังมื้อเช้านะครับเด้อ พรุ่งนี้ขึ้นของตอนเช้านะครับผมสวยๆเนี่ยก็สิออกไปติด อำเภอบ้านไผ่นะครับ40แรงอันนั้นเป็นงานนั่น งานหยัดเข่าของเดือนนี้สิหรอกครับปกติผมก็บ่รับดอกครับ40แรงนะครับ ออกจาก40แรงบ้านไผ่ก็สิไปอุดรธานีนะครับ MU 57อยู่ที่นายงนะครับ MU 57นะครับสร้างไว้เดือนที่แล้ว เสร็จจากนายงนะครับก็สิไปบ้านเลาะๆบ้าน FC เก่านะครับผม แถวหนองวัวซ้อนะครับอันนั้นที่เป็น50แรง2กระบอกนะครับ โซนอุดรนะครับเด้อมื้ออื่น นะครับขอติดตามมึงนะครับเด้อ ปล่อยคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งบ่ทันนะครับแต่รอบนี้ก็4เครื่องแล้ว นะครับก็ใกล้สิหยุดแล้วอีกจักหน่อยรถก็ติดแล้วนะครับรถติดแล้วก็สิได้หยุด นะครับสิได้ความซ้ำความสะอาดอูนะครับ เอาพี่น้องจังไปพ้อกันใหม่นะครับ